สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เรามาที่ CapCut นะครับ ผมเพิ่งรู้เลยนะครับว่า CapCut มีการดูเทรนได้ด้วยนะครับ เฮ้ย ดูแฮชแท็กดูเทรนได้ด้วยนะครับ เฮ้ย ไม่ธรรมดานะครับ โอเค เดี๋ยวเปิดดูนะครับ เปิดมาที่ CapCut แล้วก็ไปที่แม่แบบนะครับ แม่แบบอยู่ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็ search นะครับ ตรงนี้ search เลยนะครับ แล้วก็ไปที่ตรงนี้เลยครับ เทรนของวันนี้นะครับ กดเข้าไป นี่ครับเทรนของวันนี้ ก็จะมี template กำลังฮิต creator กำลังฮิตนะครับนี่ อย่างอันอันดับหนึ่งนะ เดี๋ยวกดให้ดู นี่ครับ น้องแอนธิดานะครับ นี่น้องแอนธิดานี่ พอกดเข้าไปดูโปรไฟล์นะครับนี่ น้องแอนธิดาผู้ติดตามเยอะมากนะครับ โอ้ น้องแอนเก่งมากๆนะครับ นี่น้องแอนนะครับ โอ้เก่งมากๆลูก โอ้โห แล้วก็ template ของน้อง เอ่อใช้ได้เลยครับ น่ารักน่ารักนะครับ เพื่อนๆลองเล่นดู อ่ะวันนี้ดูเทรนนะครับ แล้วก็กดติดตามน้องไว้นะครับ อ่ะกดติดตามไปนะครับ นี่ครับ แล้วก็จะมีนี่ top สอง top สาม top สี่นะครับ แล้วก็มาดู creator บ้างนะครับ creator น้องแอนนี่อันดับหนึ่งเลยเห็นไหมครับ น้องแอนนี่ที่ดูเมื่อกี้ เดี๋ยวเราไปอันดับสองอันดับสองนะครับ คนไทยหรือเปล่าอ่ะคนไทยเหมือนกันครับอ๋อนี่ครับนี่ครับ อันดับสองนะครับอ่ะติดตามให้อ่ะเข้ามาดูแล้ว น้องๆเก่งนะครับ น้องเก่งนะครับ มันสามารถเอาไปตัดนะครับ แล้วก็เอาไปดูเทรนนะครับ เอาไว้อัพใน TikTok ได้นะครับ เพราะว่า TikTok กับ CapCut เนี่ยมันลิงก์กันอยู่นะครับเพื่อนๆนะ วิธีใช้ template สมมติจะใช้ template น้องแอนนะ เพื่อนๆก็กดเข้าไปสักหนึ่งอัน ผมขอปิดเสียงก่อนนะครับ แล้วก็นี่ครับใช้ template ได้เลยครับ กดใช้ template นะครับ แล้วก็เลือกนะครับ เลือกวิดีโอหรือเลือกคลิป ตามที่ตรงนี้เขาจะบอกครับว่าเนี่ยใช้หนึ่งคลิปนะครับเนี่ยมีคนใช้แล้วทั้งหมดเอ่อ สิบสอง เค ก็ประมาณ หมื่นสองพัน นะครับนี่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 อ่าโอเคนะครับ อันนี้ก็ไปกดถูกใจกดคอมเมนต์น้องได้นะครับ โอเค ประมาณนี้ครับ ขอขอบคุณน้องแอนด้วยนะ ขออนุญาตน้องแอนนะอ่าโอเคนะครับ ประมาณนี้เพื่อนๆลองดูครับ ใครหา keyword หรือว่าหากระแสลองดูวิธีนี้นะครับ โอเคครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย